อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAONUEA Channel นะครับในคลิปนี้นะครับมาพบกับเก้าอันดับกล้องวงจรปิด Xiaomi รุ่นไหนดีที่ตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้ดีมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นี้มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ ในช่วงที่สินค้าสำหรับเพิ่มความปลอดภัยภายในบ้านและสถานที่ทำงานกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงเวลานี้ส่งผลให้มีแบรนด์สินค้ามากมายที่ได้เริ่มออกวางจำหน่ายสินค้าออกมาให้เราเลือกซื้อกันได้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างกล้องวงจรปิดซึ่งหนึ่งในแบรนด์สินค้าที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากทั้งในประเทศไทยและในระดับโลกนั่นก็คือยี่ห้อ Xiaomi ที่เป็นแบรนด์สินค้านวัตกรรมชั้นนำจากประเทศจีนนั่นเองแล้วก็ความสามารถของกล้องวงจรปิดที่ถูกออกแบบมาให้มีความคุ้มค่ากับระดับราคามากที่สุดจึงทำให้มีกลุ่มลูกค้ามากมายที่เริ่มให้ความสนใจแล้วก็ตัดสินใจเลือกซื้อกล้องวงจรปิดยี่ห้อ Xiaomi และผมก็ได้ทำการคัดเลือกเก้ากล้องวงจรปิดยี่ห้อ Xiaomi รุ่นไหนดีในปี สองพันยี่สิบสอง นี้โดยทำการจัดเรียงลำดับจากราคาถูกไปหาราคาแพงจะมีตัวไหนบ้างที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้ดีมากที่สุดรวมไปถึงระดับราคาที่เหมาะสมสำหรับคุณมากที่สุดโอเคครับถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับเริ่มจากอันดับที่ เก้า กล้องวงจรปิด Xiaomi IMILAB Mini Security Camera Global Version เป็นกล้องวงจรปิดอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจที่ตอบโจทย์การใช้งานและก็ติดตั้งในทุกสถานที่ภายในบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยความละเอียดในการบันทึกวิดีโอระดับ Full เอช ดี มุมมองในการบันทึกวิดีโอที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และขนาดความจุของ Memory Card ที่รองรับได้สูงสุดที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ รวมไปถึงการควบคุมการทำงานและก็ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายผ่านแอปพลิเคชัน Mi Home บนเครื่องสมาร์ทโฟนด้วยนั่นเองครับ ข้อดีก็คือใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในช่วงเวลากลางคืนควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วก็มีเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับความเคลื่อนไหวในส่วนของข้อพิจารณานั้นนั่นก็คือมุมมองในการบันทึกวิดีโอไม่กว้างมากนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ แปด Xiaomi รุ่น XiaoVV Pro Outdoor Camera จัดว่าเป็นกล้องวงจรปิดรุ่นระดับมาตรฐานที่เหมาะสำหรับการใช้งานในทุกสภาพแวดล้อมด้วยสเปคภายในระดับพื้นฐานที่ถูกใส่มาภายในตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นความละเอียดในการบันทึกวิดีโอที่ให้มาในระดับ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี มาตรฐานการกันน้ำในระดับสูง ไอ พี หกห้า มุมมองในการบันทึกวิดีโอปกติที่ทำได้ในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แล้วเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ถูกติดตั้งมาให้สำหรับการตรวจจับความเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆที่บันทึกได้ โดยข้อดีของกล้องตัวนี้นั่นก็คือมีมาตรฐานกันน้ำประสิทธิภาพสูงในระดับ ไอ พี หกห้า มีระบบ เอ ไอ สำหรับตรวจสอบความเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆ แล้วก็ให้มุมมองการบันทึกวิดีโอปกติที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ในส่วนของข้อพิจารณานะครับ นั่นก็คือความละเอียดวิดีโอนั้นอาจจะไม่สูงมากเท่าไหร่ครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อันดับ เจ็ด Xiaomi Mi Home Security Camera หนึ่งพันแปดสิบ พี หากคุณกำลังมองหากล้องวงจรปิดขนาดเล็กกระทัดรัดที่เหมาะสำหรับการติดตั้งในทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นบนเพดาน ฝาผนังหรือแม้แต่การจัดวางบนโต๊ะและพื้นที่อื่นๆ รุ่นนี้นับเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก จากความละเอียดมาตรฐานที่ให้มาในระดับ Full เอช ดี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี และความกว้างในการบันทึกสิ่งต่างๆ อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ส่วนในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันบนเครื่องสมาร์ทโฟนก็ทำได้ตั้งแต่ในรุ่นที่ทำงานภายใต้ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ รวมถึงรุ่นที่สูงกว่าด้วยนั่นเองครับ ข้อดีนั้นนั่นก็คือแอปพลิเคชันใช้งานได้กับสมาร์ทโฟน Android หลากหลายเวอร์ชันระบบปฏิบัติการสามารถสื่อสารแบบ สอง ทางได้ แล้วก็ความละเอียดวิดีโอระดับมาตรฐาน Full เอช ดี ในส่วนของข้อพิจารณานั่นก็คือรองรับ Memory Card สูงสุดได้เพียงแค่ สามสิบสอง กิกะไบต์นั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ หก Xiaomi Mi Home Security Camera สามร้อยหกสิบ องศา พี ที แซด สอง เค เป็นกล้องวงจรปิดไร้สายความคมชัดสูงที่รองรับการบันทึกสิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยความละเอียดของกล้องถ่ายภาพที่ให้มาในระดับ สาม ล้านพิกเซล ซึ่งทำให้สามารถบันทึกวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดถึงระดับ สอง เค ส่วนในเรื่องของมุมมองที่บันทึกได้ในแนวนอนจะทำได้สูงสุดถึงระดับ สามร้อยหกสิบ องศา และจำแนกสิ่งต่างๆ ได้แบบมีคุณภาพ ด้วยการใช้งานเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ถูกติดตั้งมาให้ภายในของตัวอุปกรณ์ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการติดตั้งเทคโนโลยี Night Vision ไอ อาร์ แอล อี ดี เอส เก้าร้อยสี่สิบ เอ็น เอ็ม เพื่อให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลากลางคืนอีกด้วยครับ ข้อดีของกล้องตัวนี้นั้นก็คือจะให้ความละเอียดในการบันทึกวิดีโอสูงสุดในระดับ สอง เค บันทึกภาพได้อย่างคมชัดแม้ในช่วงเวลากลางคืน มีระบบป้องกันความเป็นส่วนตัวในกรณีที่ไม่ต้องการบันทึกภาพครับ แล้วในข้อพิจารณานั้นนั่นก็คือไม่รองรับมาตรฐานการกันน้ำนั่นเองนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อันดับ ห้า Xiaomi IMILAB Pro A หนึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งในรุ่นของกล้องวงจรปิดที่มีความละเอียด สอง เค ที่มีความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับการใช้งานทั่วไปภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้จากความสามารถในการบันทึกวิดีโอที่ทำได้ เก้าสิบ องศาในแนวตั้ง แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ องศาในแนวนอน ซึ่งสามารถเพิ่มขึ้นได้เป็น สามร้อยหกสิบ องศาจากกลไกต่างๆที่ถูกติดตั้งมาภายในตัวเครื่อง อีกทั้งในส่วนของการใช้งานระบบไร้สายก็ยังทำงานได้แบบมีคุณภาพผ่านการใช้งานแอปพลิเคชัน Mi Home ทั้งบนสมาร์ทโฟนภายใต้ระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS ด้วยครับ สำหรับข้อดีนั้นนั่นก็คือความละเอียดในการบันทึกวิดีโอสูงสุดถึงระดับ สอง เค แล้วก็มีระบบ เอ ไอ ตรวจจับอัจฉริยะแยกแยะบุคคลสัตว์เลี้ยงสิ่งของพร้อมแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันมือถือนั่นเองครับ แล้วก็ในข้อพิจารณานั้นความแข็งแรงทนทานนั้นอาจจะไม่สูงมากนักนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับ สี่ Xiaomi Home Security Camera สามร้อยหกสิบ องศา หนึ่งพันแปดสิบ พี IP Camera ถัดมาเป็นอีกหนึ่งรุ่นแบบไร้สายที่บันทึกสิ่งต่างๆได้สูงสุดในความละเอียดระดับ เอช ดี และมุมมองในการถ่ายวิดีโอในสถานการณ์ต่างๆได้สูงสุดถึง สามร้อยหกสิบ องศา รวมไปถึงยังสามารถขยายสิ่งต่างๆที่ถูกบันทึกได้ด้วยการซูมแบบดิจิตอลสูงสุดถึง สี่ เท่า นอกจากนี้ยังรองรับการใช้งานแอปพลิเคชันบนเครื่องสมาร์ทโฟนที่ทำงานภายในระบบปฏิบัติการ iOS และก็ Android เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ไปจนถึง เจ็ดจุดศูนย์ อีกด้วยครับ ข้อดีนั้นสามารถรองรับการสื่อสาร สอง ช่องทางแบบเรียลไทม์แล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองในการบันทึกวิดีโอสูงสุด สามร้อยหกสิบ องศา ในส่วนของข้อพิจารณานั้นความแข็งแรงทนทานอาจจะไม่สูงมากนักครับ แต่ก็พอทนได้ครับผม สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สาม Xiaomi Xiaomi hd หนึ่งพันแปดสิบ พี เป็นกล้องวงจรปิดแบบติดเพดานที่มาพร้อมกับคุณสมบัติในการบันทึกวิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศารอบด้านจากด้านบนของห้องด้วยกล้องวิดีโอที่บันทึกสิ่งต่างๆได้สูงสุดในความละเอียดระดับ Full เอช ดี ที่สำคัญยังจัดเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีการติดตั้งฟังก์ชันการสื่อสารเรียลไทม์แบบ สอง ทางจากไมโครโฟนคุณภาพสูงและลำโพงภายในตัวเครื่อง รวมไปถึงยังเพิ่มความจุของพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลและการติดตั้ง memory ขนาดการ์ดความจุสูงสุดที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ได้ด้วยเช่นกันครับ ข้อดีคือรองรับการสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน ให้มุมมองการบันทึกวิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทาง สามารถบันทึกภาพได้อย่างคมชัดในช่วงเวลากลางคืน ในส่วนของข้อพิจารณานั้นนั่นก็คือขนาดความจุของ memory card ที่รองรับสูงสุดได้เพียงแค่ สามสิบสอง กิกะไบต์เท่านั้นครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ บาท อันดับ สอง Xiaomi Home Security Camera พี ที แซด Pro สามร้อยหกสิบ องศา รุ่นนี้เป็นกล้องวงจรปิดแบบไร้สายรูปลักษณ์การออกแบบสุดสวยงามทันสมัยที่ถูกออกแบบมาพร้อมความละเอียดในการบันทึกวิดีโอสูงสุดในระดับ สอง เค หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี และสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองในการบันทึกสิ่งต่างๆได้มากถึง สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทางยิ่งไปกว่านั้นด้วยการเชื่อมต่อแบบไร้สายที่ทำได้ง่ายดายผ่านแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล็ปท็อป หรือแม้แต่เครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี แบบตั้งโต๊ะก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานได้ดีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ในส่วนของข้อดีนั้นนั่นก็คือความละเอียดวิดีโอสูงถึง สอง เค การทำงานที่มีประสิทธิภาพของระบบเชื่อมต่อแบบไร้สาย ปรับเปลี่ยนมุมมองในการบันทึกวิดีโอได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทาง แล้วก็ข้อพิจารณานั้นไม่รองรับมาตรฐานการกันน้ำนั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพั พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ในอันดับที่ หนึ่ง กล้องวงจรปิด Xiaomi IMILAB อี ซี สอง แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งจากแบรนด์ Xiaomi ที่มาพร้อมสเปคการใช้งานจัดอยู่ในระดับพื้นฐานและใช้งานในดีไซน์การออกแบบสุดคลาสสิก ซึ่งยังคงดูมีความสวยงามหรูหราไปด้วยในเวลาเดียวกัน โดยจากการใช้งานวัสดุในการผลิตคุณภาพสูงก็เป็นส่วนที่ทำให้รุ่นนี้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นในวันที่มีสภาพอากาศร้อน หรือแม้แต่ในวันที่มีฝนตกที่สำคัญด้วยการถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการติดตั้งบนผนังและกำแพง ก็ช่วยให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดวางไปได้อยู่ไม่น้อยด้วยเช่นกันครับ ข้อดีนั้นนั่นก็คือการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานตลอด สี่ เดือน ดีไซน์ออกแบบมามีความคลาสสิกและดูหรูหราทนต่อการใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม ในส่วนข้อพิจารณานั้นนั่นก็คือการรองรับ memory card ได้ที่ขนาดความจุสูงสุดเพียงแค่ หกสิบสี่ กิกะไบต์เท่านั้นครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Top สิบ ครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ หากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกำลังมองหากล้องวงจรปิดในแบรนด์ Xiaomi กันนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปเนี่ยนะฮะหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นหนึ่งในเก้าตัวนะครับที่ต้องโดนใจสักตัวแล้วนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ควรที่จะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะกดสั่งซื้อนะครับโดยผมวางลิงก์ในการช็อปออนไลน์ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับถ้าหากสนใจไปกดซื้อได้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าหากชอบคลิปนี้นั้นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีฮะ